แม่งอึ้งเลย เนี่ย
อ่ะพี่ให้
อายไหมปู มึงอายน้องเขาไหมเนี่ย โอ้โห
ร้านหนูไม่ได้เลย
เดี๋ยวพี่เขาไปแลก โอ้โหเดี๋ยว หาอะไรแถมน้องมันแก้ความอายก่อนวะกูอายน้องเขาโอ้โหนับเหรียญให้ขนาดนั้นเลย โอ้ ตายแล้วกู อะไรอยู่นะอืม อืมโอ้ โอ้พรบ มีอะไรเลย
พี่เรียกอะไร ร้อย
เออ
สามร้อยเก้าสิบเก้า
เอออันนี้แถมแก้ความอายแล้วกันเอาไปแบ่งกันเออสามคนให้สามอันเลยไอ้พรบเนี่ยแบ่งกันคนละอันนะ ไปแก้ความอายมันโอ้โห
ว้าวหนู
เจอเหรียญบาทไปห้าสิบกว่าเหรียญหนักไหมนะหนู ไม่ใช่ของที่ซื้อนะ
เหรียญ
โอ้โหไปแล้วครับวัยรุ่นฟันน้ำนม โอ้โห เต็งมา